<coughs> กลับมาอีกครั้งครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวรายเกมเศรษฐีเนาะกับตัวละครใหม่ล่าสุดเนาะสวีทชีเอลเนาะ ผมไปดูคร่าวๆมาแล้วเนาะก็ โอ้ยมีเหมืองมาด้วยนะอย่าลืมทับกันด้วยเนาะมาทั้งหมด7วันเนาะ โอเคครับเนาะมีอะไรเพิ่มมาอีกไหมไม่มีเนาะ เอ้ยขออภัยครับ โอเคครับรับไปก่อนเนาะ โอเค50เพชรก็ธรรมดาธรรมดา ภารกิจมีอะไรเพิ่มมาไหม กดไม่ติด โอเคไม่มีครับตามระเบียบเนาะ เอาล่ะเนาะ เหมือนจะเห็นแวบๆน่าจะมาเป็นชิเอลแล้วก็มาเป็นชาละวันไหม เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คก่อนเนาะ โอเคใช้บัฟทันทีเลยเนาะ โอเคครับชิเอลจริงๆด้วยเนาะมาเป็นสวิตชิเอลความสามารถเนาะ แต่ละ turn รับเครื่องมือก่อสร้าง เนาะก็คือเมื่อทอยไปตกในพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ที่ไม่ใช่ landmark ของฉัน จะอัปเกรดเป็น landmark อัตโนมัติเนาะ เมื่อทอยเบิ้ล 70% รับประแจเพิ่ม เมื่อก่อสร้างอัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้าง ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกเพิ่มการเบิ้ล33เบิ้ล3ครั้งเลือกย้ายไปไหนก็ได้ 90% เมื่อทอยเต๋า 60% เลือกหน้าหลังเนาะก็ไม่มีเตะนะแค่เลือกหน้าหลัง ความสามารถจะคล้ายชิเอลแต่เป็นคล้ายชิเอลร่างอัปเกรดอะไรแบบนั้นเนาะอุ้ยโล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  ตกใจโทรศัพท์ไม่ใช่นะ อ้าวมาจริงๆด้วยเนาะชาละวันเนาะความสามารถก็เป็นยานเนาะเป็นยานอวกาศเนาะแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คคล้ายๆกับนาโอมิเลยเนาะแต่ว่าจะเปลี่ยนความสามารถที่2เป็นป้องสลายป้องกันเนาะ อ๋อเข้าใจแล้วเนาะ ก็คืออันนี้คือถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของเนาะ ถ้าคุณอยากจะปิดตัวละครเนาะคุณต้องเก็บ S ให้ครบ4อันโดย S ถ้าเกิดอยากได้สวีทหลุดชิเอลก็ต้องเก็บ S ประแจ4อันแต่ถ้าอยากได้ชาละวันก็ต้องเลือกเป็นถุงมือเนาะแล้วก็ไอที่เป็นเจ้าของเนาะหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็กลัวไม่กล้ากดเนาะเป็นเจ้าของเมื่อมีไอเทมตามเป้าหมายถึงจะรับรางวัลได้ก็คือ ก่อนที่คุณจะสมมติคุณเก็บครบ4อันแล้วก่อนที่คุณจะแลกให้คุณไปรับอันนี้ก่อนเพราะถ้าเกิดคุณแลกไปแล้วมันจะหายแล้วคุณจะไม่สามารถแลกอันนี้ได้เป็นเจ้าของคือมี S ครบ2อัน คุณจะแลกได้เช่นมีประแจ S ครบ2อันแลกเป็นลานรัติการเนาะความสามารถก็เป็น แปนสปริงเนาะแปนสปริงแล้วก็ตกแลนป้ายสีทอยเต่าอีกครั้ง ความสามารถพื้นๆ อันนี้มีแล้วนะอันนี้มีแล้ว ใช่ก่อสร้างจุดสตาร์ท ตกแลนด์มาร์คดูดตก นะดูดใช่ครับเนาะคร่าวๆก็คือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของถุงมือชาละวัน S ครบ2อันก็แลกรับตัวนี้ไปฟรีๆเลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็น S ประแจก็จะได้รับลาเทศรัติการไปเนาะวิธีการตามหาก็มาเป็นหมวก เก็บหมวก2อันเก็บกางเกง2ชิ้นเสื้อ2ตัวเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบแบกเลือก S เนาะก็มีการเล่นเนาะ Triple Line Tourism รับแพ็ค1ไปเลยเนาะ คร่าวประมาณนี้เนาะแล้วก็ แพ็คสุดพิเศษเนาะเติม5ดอล4ดอลลาร์ไหม4ดอลลาร์รับ Renew Package 14 วันเนาะ Google XAS ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ buff ด้วยดีกว่าเนาะมาดูกัน buff เลยดีกว่า buff ของ ตัวชิเอลเนาะก็ตกเมือง เป็นรองเท้าโล่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะรองเท้าโล่ตกเมือง50ไปในแถวแล้วก็เมื่อ ตกเมืองของฉัน60ชาร์จโล่เนาะคล้ายๆรองเท้าโล่ชาละวันมาเป็น คุมเต๋ากับ คล้ายๆกับหมวกนินจาเนาะเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีเนาะ เป็นหมวกนินจานะคล้ายๆหมวกนินจา เทพลาแห่งดวงจันทร์ก็เป็น เป็น แปนในนั้น เป็นเลดมอนเตอร์นั่นเองเนาะ ลาเทพรัติการก็เป็น หลุมแดงเนาะ หลุมแดง หลุมไปในแถว มีอะไรอีกไหมขอเช็คก่อนโอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ แล้วก็มี อีเวนต์เก่าแล้วก็มีเล่นวันที่21ช่วง ตลอดทั้งวันรับ buff เปิดไอ้ลูกบาศก์ช้าเร็วขึ้น 50% วันที่22เป็นป้องกัน RP 1 วันรับเพชร30ก็เป็นวันที่23นั่นเองนะครับเนาะ อย่าลืมไปกดไป login กันด้วยเนาะจะได้ของดีๆกันเนาะโอเคแพ็คเนาะ login รับไปก่อนเนาะรู้สึกว่าที่ออกยากจะเป็นเสื้อนะครับเนาะ เสื้อ อันนี้ขอพูดก่อนเลยเนาะจะได้เป็นการ บอกไปเลยทีเดียวก็คือสำหรับใครที่จะทำเวนนี้นะงบประมาณมาเป็นแบบไหนวะเดี๋ยวดูก่อน มาเป็นแบบแพ็ค200เนาะพอเลยงบแพ็ค200นะอย่างต่ำคือ 6,000 เนาะ ผมตีไว้คร่าวๆ 6,000 ดวงดีนะนั่นดวงดีถ้าพื้นฐานก็จะอยู่ 8,000 ถึง 10,000 ถ้าแบบไม่อวยเลยออกไม่ออกเลยก็อาจจะหลุดไป 20,000 ได้นะครับเนาะหรืออาจจะไม่ปิดเนาะ 20,000 อาจจะไม่ปิดเนาะบางคนอะแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่มากกว่า 20,000 เนาะถ้าไม่อวยจริงๆเนาะ เดี๋ยวนะลืมปิดเสียงเกมว่ะเสียงเกมน่าจะดังแน่เลย แป๊บนะ เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมก่อน กลัวมันดังเนาะ โอเค ปิดแล้ว เดี๋ยวนะ หรือว่าเปิดไว้ เปิดก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก คงไม่ดัง โอเค โอเค ไปดูกันที่ อัตราการออกดีกว่า เราดูว่าสุ่มอัตราการออกเท่าไหร่ เดี๋ยวดู อันนี้แพ็คก็คือแพ็คที่เราเปิด 200 หรือ 60 นั่นนะ เปอร์เซ็นต์ก็จะ GL หรือ GL สวิต GL หรือ GL S บวกเนี่ย โอกาส 0.001% เนาะ ประแจก็เป็น 0.01 แล้วก็เสื้อ A 2.1 ตีว่า 2.2 กางเกงก็เป็น 2 เป็น 59.9 หมวกก็เป็น 57.7 เนาะ ก็ออกยากที่สุดก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับเนาะ เราต้องเก็บเสื้อกางเกงแล้วก็หมวกอย่างละ 8 ชิ้นเพื่อเลือกเอาว่าจะเอาชิเอล สวิชชิเอล หรือชาละวันเนาะ ซึ่งก็แปลกนะ รอบนี้มาเลหลังแค่ตัวเดียวเองนะ แล้วก็ทางด้านตัวชิเอลก็ไม่ได้มาด้วยนะ อันนี้แปลกนิดหน่อยเนาะ แต่ก็เฉยๆอะเกมนี้มันก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้เนาะ มาดูไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลืมทำให้ดูอีกอันหนึ่งเลยเนาะ ก็เปิดรับไปเลยแล้วกัน มาดูกันว่า top 5เนี่ย มันจะสมคำล่ำลือไหมเนาะ มาดูกันเลยครับ แทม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 อ๋อ ไม่กดที นั่นแหละ เห็นคนเขามาบ่นๆกันเยอะเลยนะว่าด้วยตัวเนี้ย ผมมีกี่ตัวแล้วเข้าไปดูในคลังหน่อยดิ <laughs> น่าจะเยอะพอตัวเลยแหละ เจ๊ไปรษณีย์เนี่ย ผมขายทิ้งไปเยอะแล้วนะ โอ้ นี่ลูลูเบลอันเก่าเลยนะ ไว้เล่นเดือนหน้าเนาะ วิภาวี อันนี้ไม่ได้เล่นเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นคล้ายๆกับซีรีส์นะเนาะ ซีรีส์งัดนอกจากกลุ่มเนาะ ก็คือ จะพาตัวที่ไม่ได้เล่นนานๆอ่ะ พามาเฉิดฉายในเกมนี้บ้างเนาะ งัดน้องออกมาเล่นมั่งเนาะ เดี๋ยวน้องจะเหงาเนาะ ก็ถ้าจะทำก็น่าจะเป็น น่าจะมา EP เลขเลย น่าจะเป็นพรุ่งภายในวันนี้พรุ่งนี้นี่แหละ เพราะว่ามันยังมีหมวกไทเทเนียมเช่าอยู่อีก 23 ชั่วโมงเนาะ ผมก็เลยอยากจะใช้ให้มันคุ้มค่าหน่อยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้การ์ดอะไรมางัดดีเนาะ บอกไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ น่าจะงัดน้อง งัดตัวอะไรดีวะ งั้นน้องดาร์คเทอร่ามาเล่นเนาะผมว่า ดาร์คเทอร่าก็โกเหมือนกันเนาะเหมาะแก่การเอามางัดเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะงัดน้องเทอร่ามาเล่นแล้วกันเนาะคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้เลยเนาะ น้องเทอร่ามาเนาะรอได้เลยนะครับเนาะ คร่าวๆจะ จี้ก็จะใช้ประมาณนี้เนาะอุ้ยอุ้ยมือลั่นมือลั่น อ๋อไหนๆก็มาแล้วมันมีแพ็คขายด้วยนะครับเนาะ4,000 ลูกอมดาวได้สวิชเอลเนาะ แล้วก็มาเป็นร้านค้า จำกัดเนาะ25โอเคแล้วก็เติม899 บาทรับ เสื้อไป1ตัวเนาะ สำหรับใครที่จะทำเว้นเนาะอันนี้ก็ขอพูดอย่างหนึ่งคือเว้นนี้ค่อนข้างจะปิดแพงแพงมากเลยด้วยและส่วนตัวคิดว่าถ้าเพชรไม่เกิน 8,000 9,000 เป็นต้นไปก็อย่าทำและสำหรับใครที่ ยังไม่มีทั้งสองตัวเนาะแนะนำให้เอาชาละวันอันดับแรกเนาะเพราะมันเป็นตัวล้มและเป็นตัว top ของเซิร์ฟเลยช่วงแรกช่วงนี้นะเอาไปใช้ล้มได้ดีเลยเนาะ คุณจะเห็นหน้าค่าตาเขาบ่อยมากส่วนสวิชชิเอลส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นตัวเก่าเอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ ถ้าใครที่ ยังไม่มีชาละวันให้เลือกชาละวันก่อนส่วนใครที่มีชาละวันแล้วข้ามได้ข้ามนะเวนนี้เพราะว่า GL สวิชชิเอลผมส่วนตัวผมว่ามันไม่จำเป็นต้องมีมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีแต่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนาะเพราะความสามารถไม่ได้รูหราอูอาอะไรขนาดนั้นเนาะ ถ้าใครจะทำส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะทำเพราะโมเดลมันน่ารักดีเนาะส่วนตัวผมก็ชอบนะโมเดลมันสวยดี แต่ถ้าเกิดใครที่ มีเพชรน้อยหรือมีชาละวันแล้วก็ข้ามไปเลยเนาะส่วนสำหรับใครที่ทำแล้วก็ ปิดแล้วแต่ไม่รู้จะเลือกตัวอะไรแนะนำให้เลือกตัว ชาละวันไปเนาะอันนี้คร่าวๆเนาะ เลือกชาละวันไปรับรองว่าไม่เสียใจแน่นอนเนาะได้ใช้ประโยชน์จากมันแน่ แล้วก็อาจเป็นยานเนาะ รองเท้าโล่ครบ เครื่อง แต่ว่าถ้าไม่เอานั้นไปน่าจะเล่นยากนะดูนะ อันนี้คิดอยู่ คือถ้าเอาถุงมือไปอ่ะมัน ผมจะลองเล่นเป็นสองผมจะเล่นเป็นเซตนี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันได้เลยเนาะงัดเทอร่าออกมาเฉิดฉายเนาะ bye bye สำหรับวันนี้ก็ bye bye ราตรีสวัสดิ์จ้าเจอกันคลิปต่อไป